กินข้าวอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึง นี่ครับแล้วก็สั่งกับข้าวแล้วเนาะ เสี่ยธงก็สั่งกับข้าวแล้วแล้วก็มีกับข้าว 2-3 อย่างนะวันนี้เมนูเช้านี้นะครับกับเมนูเช้านี้นะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทานเลยดีกว่านะครับเนาะ เอาทานเลยทานได้เลยนี่เสี่ยธงก็จะทานข้าวแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน ตั้งอยู่มานอน โอเคนะอาจจะเห็นมั่งไม่เห็นมั่งเนาะไม่เป็นไรนะครับนะมาทานแล้วนะครับนี่ครับ หิว เสี่ยธง นี่ครับ ผัด เราผัดเผ็ดหมูป่าโอ้เคี้ยวอะไรกรุบๆเลย ไม่แบบนะครับ
มีปลาเนื้ออ่อนมาที่ตัวนะที่น่าทานมาก
นี่น่าจะเป็นหมูป่า หมูป่าหมูป่า กระดูกหมู นะครับ กระดูก มันบัด หมูป่าเนาะหมูป่าหรือหมู หมูป่า อร่อย กับข้าว ต่างจังหวัด
มีพริกหนุ่ม จัง
มันก็เป็นเรียกปลา เนื้ออ่อนของที่นี่นะ ปลาเนื้ออ่อนผัดกะทินี่หรอ
ชูชี
ทอดมันไก่ อยู่ แก้วมันลื่น ตั้งเลย คือ ว่ามันข้าวเนาะ มีผัดเผ็ดหมูป่านี่อร่อยเนาะ นี่พริกไทย นี่พริกไทยเนาะ มาครับเพื่อนๆเนาะ เฮียธงพากินพาเที่ยววันนี้มากินที่ ท่าสองยาง ท่าสองยางนี่ อร่อย ฉู่ฉี่ปลา ปลาเนื้ออ่อน ฉู่ฉี่ปลา ใส่เลยตัวเคี้ยว เคี้ยวให้ละเอียดนะ มีก้าง แล้วเราก็มาเที่ยวที่จังหวัดตาก เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่แม่ฮ่องสอนเนาะ ระหว่างทาง เรา แวะที่ไหน ทานอะไรนะครับ เที่ยวที่ไหนยังไงนะครับ เราก็จะ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ก็คือเป็นร้านอาหารเขานะครับ ร้านอาหาร แกล้งคน ไปร้านอาหาร ก่อนทานอาหารก่อน ครับแม่บ้านนะครับนี่ ที่ท่าสองยางนะครับร้านอาหารเนาะ โอเคครับวันนี้เสี่ยธงพากินพาเที่ยวก็ ขอ ทานข้าวก่อนนะครับแล้วก็จะได้เดินทางต่อ เราไปที่ไหนนะครับเนาะเจออะไร ที่สวยๆหรือว่าอะไรเราก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับวันนี้ก็เสี่ยธงพากินพาเที่ยวนะครับก็ ขอจบคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยธงพากินพาเที่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิป ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะวันนี้ไปแล้วสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ